สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาชมเขื่อน Ratchaprapa สุราษฎร์ธานีนะคะ ออกมาชมวิวทิวทัศน์สวยๆค่ะ ถึง เขื่อน Ratchaprapa สุราษฎร์ธานีจ้ะ นี่บนสันเขื่อน ให้ชมวิวสวยๆของเขื่อน Ratchaprapa ก่อนนะ นี่บนสันเขื่อนจ้ะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นจุดชมวิว ของเขื่อน Ratchaprapa สวยงามสวยงามมากจ้ะนี่คือกุ้ยหลินเมืองไทยค่ะ กุ้ยหลินเมืองไทย แต่สาไม่เคยล่องเรือไป ในเขื่อนนะ เคยมาชมวิวอย่างนี้เคยมาครั้งหนึ่ง แต่นี่ข้ามมาจุดชมวิวอีกฝั่งหนึ่งของเขื่อน มันเป็นจุดชมวิวเลยจ้ะ เดี๋ยวเราพาไปชมวิวเขื่อน Ratchaprapa กันนะคะ สวยงามเธอ เนี่ยถึงที่จุดชมวิวเลยจ้ะ จะมีลานจอดรถและจอดรถ สบายค่ะ สบายมาก สวยงาม มันเป็นสถานที่ของกฟผ.นะ การไฟฟ้า แต่เขาก็เปิดให้ประชาชนเข้า ชมบรรยากาศของเขื่อน นี่คือจุดชมวิว แสงได้มาก แดดจ้ามาก แดดจ้ามาก สถานที่ จุดชมวิวของเขื่อน Ratchaprapa กุ้ยหลินเมืองไทยอ่ะ ให้ชมวิว ที่เขาล่องเรือกัน เห็นไหม นักท่องเที่ยวเยอะมากวันนี้ที่เขาล่องเรือนะ เยอะมาก เยอะมาก รู้สึกว่าเขาจะเหมาเป็นเที่ยวเป็นลำอย่างเงี้ยจ้ะ สถานที่ของเขื่อน Ratchaprapa สุราษฎร์ธานีสวยงาม เนี่ยกุ้ยหลินเมืองไทยชื่นใจอยากมาและชื่นใจมากบรรยากาศดี ดีสุดๆให้ชมไปก่อนให้ชม แต่ตอนนั้นที่สามาเขาก็ไม่ได้อย่างนี้นะนี่เขาพัฒนาไปเยอะแล้ว สวยงามหมดเลยจ้ะ สวยงาม เสียงดังถึงก็มาเสียงเรือนะ เสียงเรือนะคะเนี่ยจ้ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากล่องกันเยอะมาก แล้วก็ฝั่งนู้นน่ะเป็นที่ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขาสร้าง ไฟฟ้าพลังน้ำจ้ะ ไฟฟ้าพลังน้ำ นี่การไฟฟ้าพลังน้ำ ของเขื่อน Ratchaprapa กั้นแม่น้ำรู้สึกว่า น่าจะใช่นะ ซูมให้ดูนักท่องเที่ยวล่องเรือค่ะ เยอะเยอะมากเยอะมากๆ แต่หน้านี้ก็แม่ข้าวนะเขาวางทุ่นไว้เขาแม่ข้าวนั่นเห็นไหมเป็นทุ่นนั่นคือทุ่น หน้าเขื่อนที่เขาปล่อยน้ำเอากระแสไฟฟ้าเนี่ยเขาแม่เรือเข้านะ สวยไหมเธอกุ้ยหลินเมืองไทย ดูวิวทิวทัศน์ธรรมชาติสวยงาม เพลนให้ดูกว้างๆ ดูธรรมชาติกันไป นี่ที่เขาผลิตกะไฟฟ้าของเขื่อน Ratchaprapa ไฟฟ้าพลังน้ำจ้ะ ไฟฟ้าพลังน้ำ เอากระแสน้ำปั่นเป็นกระแสไฟฟ้าแปลงเป็นกระแสไฟฟ้าจ้ะ ฉันก็ซูมให้ดูเรือ เข้าฝั่งแล้วเขาล่องตั้งแต่ น่าจะใช้เวลาว่าลำหนึ่งล่องกี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ แต่อันนี้ให้ดูคลิปนี้ก่อนนะ ล่องเรือ เข้าฝั่งเรือเข้าฝั่ง เข้าท่าเรือจ้ะ ฉันจะให้ดูหน้าฉันด้วยจะให้ดูเรือด้วย <laughs> อยากให้ดูธรรมชาติทั้งคน ทั้งคนไทยทั้ง บรรยากาศกุ้ยหลินเมืองไทยอะจ้ะ อากาศร้อนมากอากาศร้อนมากๆร้อนมากๆแต่ว่า ลมที่พัดมาโดนตัวมันสดชื่นสดชื่นจ้ะ มันใกล้น้ำนี่จะสดชื่นสบายมากเลยค่ะ นั่นเสียงเรือนะเธอ เรือเป็นร้อยร้อยลำเลยค่ะเป็นร้อยไม่ใช่เป็นสิบ เนี่ยก็เข้าไปล่องแล้วก็กลับเข้าฝั่งเป็นร้อยร้อยลำเลยจ้ะเยอะมากๆเยอะมากๆเห็นไหม รู้สึกว่าบางลำนี่มีคนเป็นเกือบ10คนเลยนะ เกือบ10คนเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้ว่าแบบไหน อยากให้พวกเราได้ชมบรรยากาศกุ้ยหลินเมืองไทยและชมสาด้วย ได้คุยกับสาด้วยนะ คิดถึงนะทุกคน เพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆได้มาเที่ยว เขื่อน Ratchaprapa สุราษฎร์ธานีจ้ะแลนด์มาร์คที่สมบูรณ์แบบที่สุดของสุราษฎร์ธานีเลย สุดยอดสุดยอดของเขื่อน เขาเรียกว่าเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าเนาะ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่โตอะไร แต่ว่าสบาย จุดชมวิวที่สวยงาม ธรรมชาติเนาะอยากให้เพื่อนๆได้สัมผัส กลิ่นอายของธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ สาก็มาจาก ใต้แล้วก็แวะ ก่อนจะเข้าระนอง ก็แวะชมก่อน ชมก่อน ชมธรรมชาติชมความสวยงาม ของเขื่อนก่อน ใครเข้ามาช่องสางอาหารใต้ ขอ1ไลค์1แชร์1กระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ ทุกคน สาวฝากช่องด้วย สาวฝากช่องด้วย สาวธรรมชาติมาฝาก สาวธรรมชาติมาฝากสวยงามมากค่ะ สวยงามมาก และก็สบายที่สุดเลยจ้ะ แลนด์มาร์คของสุราษฎร์ธานี อันดับต้นๆของสุราษฎร์ธานีเลยนะเขื่อน Ratchaprapa สุราษฎร์ธานีเนี่ยเขาเรียกว่ากุ้ยหลินเมืองไทยฉันก็พยายามย้ำคำนี้ เพื่อให้คนติดหู เพื่อเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดของบ้านเราเมืองเรานะ นักท่องเที่ยวฝรั่งเยอะ นักท่องเที่ยวฝรั่งเยอะมาก เยอะมากๆ เขาชอบธรรมชาตินะเขามาสัมผัส เราคนไทยนี่เราอยากให้เพื่อนๆมาได้สัมผัสธรรมชาติของ ความสวยความสบาย แล้วก็เนาะนี่ต้องให้เย็นๆนะค่ำๆแล้วจะสวยกว่านี้เยอะ นี่ยังร้อนสารีบมาจ้ะ สารีบความที่เราอยากมาเนาะ10 วิบอกนับเลย10 วิ ได้ไหมได้แล้วที่ภาพช่วยๆขาหนังได้บอกว่า กุ้ยหลินเมืองไทยจ้ะทุกคน สบายมากเลย ธรรมชาติ ธรรมชาติที่สวยงาม อยากให้เพื่อนๆได้มาสัมผัส กุ้ยหลินเมืองไทย สุราษฎร์ธานีจ้ะ โปรโมทให้เลย โปรโมทสินค้าให้จังหวัดเขา ขอบคุณมากๆนะทุกคน